สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู ต้นกระเพรานะครับ แต่ว่าไม่ใช่กระเพราธรรมดานะครับ วันนี้ เป็นกระเพราโคก หรือบางพื้นที่จะเรียกว่า กระเพราป่านะครับ อันนี้ ขึ้นเอามาปลูกไว้ที่สวนนะครับ โดยการใช้เมล็ด มาโรยมาโรยไว้ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ลักษณะ ต้น ลักษณะใบของเขานะครับ ก็ดูผิวเผินก็จะเหมือนกะเพรา ที่เราที่ที่ขายในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ แต่จริงๆแล้ว ลักษณะก็ จะสังเกตได้ว่าก้านใบ จะเป็นสีค่อนข้าง ค่อนข้างขาวๆนะครับ จะไม่แดง ถ้าแดงนี่จะไม่ใช่นะครับ แล้วก็ใบก็จะเล็ก เล็กกว่ากะเพราที่เขาขายในท้องตลาดนะครับ กะเพราชนิดนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการกลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์จากกะเพราพื้นบ้านเรา ทั่วๆไป โดยจุดเด่นของกะเพรา โคกนี้คือจะมีรสชาติ เออไม่ไม่ใช่ มีรส มีกลิ่นฉุนนะครับ ขออภัยครับ มีกลิ่นฉุนแล้วก็ จะมีความเผ็ดร้อนมากกว่ากระเพราในท้องตลาดและกะเพรา แดงกะเพราก้านแดง หรือกะเพราทั่วๆไปนะครับ คือเป็นสุดยอดของกะเพราเลยครับ คือเด่นด้าน มีกลิ่นฉุน แล้วก็มีรส ที่เผ็ดร้อนมากนะครับ อันนี้ ก็เลยเอามาปลูกไว้ที่สวนนะครับ แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะค่อนข้างประหยัด คือใช้ไม่ต้องเยอะ อย่างเราจะ ผัดจะจะผัดกะเพราจะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เด็ดไปไม่ไม่เยอะครับ สักหยิบมือเดียวเนี่ยรสชาติแบบ สุดๆไปเลยครับ คือจะฉุนแล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อน กว่ากะเพราทั่วไปมาก แล้วก็ อาอาหารที่ได้ก็คือจะอร่อยครับ มีรสชาติอร่อยแล้วก็หอมฉุนมาก เนี่ยครับ ลักษณะดอก ที่แก่จัดแล้ว ก็เหมือนกะเพราทั่วทั่วไปครับ นะครับ พาดูลักษณะดอก ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นะครับ เนี่ย ถ้าเราไป เจอกะเพราชนิดนี้ เรา สามารถขยี้ใบแล้วดมดูได้ครับ จะได้กลิ่นที่แบบว่าฉุนมาก ได้กลิ่น ฉุน ฟุ้งออกมาเลยครับ เนี่ยครับ วิธีขยายพันธุ์ก็คือเด็ดเอา เฉพาะดอกที่มัน สีน้ำตาลแล้วแบบนี้คือดอกที่แก่แล้วก็เด็ดมาแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ลงบนพื้นได้เลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเตรียมแปลงไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะว่าก็ค่อนข้างขึ้นง่ายครับ แล้วก็เราก็รดน้ำตามหรือมีพื้นที่ชื้นแฉะอยู่แล้วเนี่ยก็จะงอกได้ง่ายมากนะครับ เนี่ยครับ ที่สวนก็มีค่อนข้างหลายต้นนะครับแล้ว แล้วกะเพราชนิดนี้คือมีความทนแรงมากครับ คือปล่อยไว้โดยไม่ต้องรดน้ำเลย เขาสามารถอยู่ได้ คือเราเด็ดเด็ด ใบเด็ดยอดเข้ามา ทำกินอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับ มาผัดมาอะไรได้เลยโดยไม่ต้องรดน้ำก็ได้เขาก็อยู่ได้ อ่าและนี่คือจะพามาทำวิธีการ อ่า แกล้งกะเพรานะครับแกล้งกะเพราก็คือการ เด็ด อ่า ดอก ช่อดอกของเขาครับเนี่ยเล็กๆก็เด็ดออกไปอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ เด็ดออกไปเพื่ออะไรเพื่อเพื่อว่า อ่า คือกะเพราทั่วๆไปเนี่ยคือถ้ามีดอก อ่าแก่แล้วเขาก็จะยืนต้นตายเหี่ยวแห้งตายไปเองนะครับตามเป็นเป็นอายุอายุขัยของเขาเป็นวัฏจักรของเขาแต่เราจะ ทำการแกล้งเขาโดยการเด็ดเอาดอก ถ้าเห็นดอกปุ๊บเราก็เด็ดออกอย่างนี้ครับ ออกทั้งหมดแบบนี้ นี่ครับ เด็ดออกแล้วเขาก็ทีนี้เขาก็จะแตกใบ ออกมาเยอะกว่าเดิมครับแตกยอดแตกใบออกมาเยอะกว่าเดิม ทีนี้เราก็จะมีกะเพรา ไว้กินยาวนานขึ้นเราก็ รดน้ำซะหน่อยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เราเจอดอกเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ เด็ดเด็ดทิ้งทั้งหมดเลยครับตามเด็ดทิ้งทั้งหมด อย่าให้มีดอกได้ครับเด็ดตั้งแต่เล็กๆเด็ดทิ้งตั้งแต่เล็กๆไปเลย นี่ครับเป็นวิธีแกล้งกะเพรา เพื่อให้ได้กะเพรามีอายุต้นยืน ยาว นานขึ้นเราจะได้มีกะเพราไว้กินนานๆครับ ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหน นี่ครับ มีดอกอย่างนี้ก็จัดการเลยครับเด็ดเด็ดทิ้งไป เนี่ยครับ สังเกตตรงข้อใบครับถ้าเราเด็ดทิ้งไปแล้วเนี่ยเขาจะแตก ยอดออกมา เยอะมากครับจะเป็นพุ่มแล้วก็จะได้ใบเยอะ นะครับอายุก็จะยืนยาวยืนนานขึ้นครับ คืออายุเป็นปีครับ แต่ต้องมีการรดน้ำให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ เล็กๆอย่างนี้ก็เด็ดออกไป อย่าลืมนะครับฝากกันไว้ด้วยกะเพราชนิดนี้กะเพราโคกหรือบางพื้นที่เรียกเรียกว่ากะเพราป่า ประมาณนั้นครับ ก็จะมีรสชาติฉุน รสชาติเผ็ดร้อนกลิ่นฉุน <laughs> ก็ เป็นสุดยอดเลยครับ ใช้ปรุงอาหาร อร่อยมากครับจะจะชูรสชาติของอาหารได้ได้ดีมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับพามาดูกะเพราโคกหรือกะเพราป่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ